วันนี้เราก็อยู่ที่หอชมเมืองสมุทรปราการนะคะ
สวัสดีครับ
เราก็อยู่ที่หอการเรียนรู้สมุทรปราการนะคะ มันเหมือนเป็นหอชมเมืองที่จริงๆอ่ะเราอยู่แถวนี้แล้วเราก็เห็นว่าสิ่งเนี้ยสร้างมานานมากแล้ว
เออ อืม
สร้างมาตลอดเวลาแล้วก็เหมือนกับจากข่าวอะไรเงี้ยเขาใช้แบบงบเยอะมากในการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
อืม
มันเมื่อกี้ไปคุยกับพี่เขามามันเหมือนกับว่าเป็นประวัติ
เออ
ของเมืองปากน้ำสมุทรปราการเนี่ยแหละว่าเมื่อก่อนนะเคยเป็นอะไรเหมือนกับว่ารอบๆเนี่ยเคยเป็นคุกกลางทะเลอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็มาสร้าง
อืม โอ้คุกกลางทะเลเลยเหรอ
<laughs> โอ้โหมึง acting มาก
เอ้ยก็ไม่ใช่คุกกลางทะเลหรือเปล่าเป็นคุกแบบคุกเป็นเรือนตรงนี้เป็นเรือนจำแต่
เออเออ เออเออ เป็นเรือนจำอะไรประมาณนั้นแหละเออใช่
อดีตเคยเป็นที่ตั้งของเรือนจำแล้วก็แบบตอนเนี้ยก็คือแบบเขาย้ายไปที่อื่นแล้วไม่รู้ที่ไหนนะแต่ก็คือแบบ
เออ
เราก็แบบเออแล้วเขาก็แบบมาสร้างที่ หอชมเมืองแทนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ก็เหมือนเป็นหอชมเมืองเออใช่นั่นแหละแล้วก็จริงๆอ่ะมันจุด Highlight ของที่เนี่ยที่คนเขาชอบมากันอ่ะคือชั้น23
อืม
25มันจะเป็นเหมือนวิวพานาโรมาพาโนรามา
อืม เออ พาโนรามา
พาอะไรนะพาโนรามา 360 360องศาที่เห็นวิวแม่น้ำของเจ้าพระยาทั้งหมดเลยจริงๆซึ่งจริงๆอ่ะคิดว่ามันน่าจะสวยมากเดี๋ยวจะขึ้นไปต่อแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่พี่เขาแนะนำอ่ะเขาบอกว่าชั้น1ถึงชั้น3อ่ะมันจะเหมือนกับจัดเป็น6โซนซึ่งแต่ละโซนอ่ะก็จะเล่า
พาโนรามา อืม เออ ใช่
ประวัติของปากน้ำว่าเคยเป็นยังไงมาบ้างก่อนจะมาเป็นปัจจุบันนี้ซึ่งเขา
อ่า เป็นโซนการเรียนรู้เออ
ใช่เป็นโซนการเรียนรู้ซึ่งเขาแนะนำให้เราอ่ะเดินโซน6โซนนี้ก่อนก็คือชั้น1ถึงชั้น 3เดินเสร็จอะไรเงี้ยเราจะแบบจะได้มีความแบบเอออินรู้สึกแบบว่า
อ่า อืม
ฟังเขาแล้วก็ขึ้นไปชมพร้อมกันดีขึ้นอะไรเงี้ย
เพราะว่าเห็นพี่เขาบอกว่าส่วนใหญ่
ก็ที่เนี่ยเนาะการเดินทางมาที่เนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกเพราะว่ามันเดินทางมาด้วย
เออ ใช่
BTS ได้ ก็คือลง
อืม
bts ปากน้ำแล้วก็เดินได้เลยจริงๆเขากำลังสร้างทางเดินอยู่ที่มันจะเรียกว่าอะไรนะถ้าจะเป็นต่างประเทศสกายวอล์ก <laughs> เออ
ปากน้ำอืม สกายวอล์กใช่เป็นสีเขียว
เออเนี่ยอันเนี้ยก็คือสร้างมาแบบเดินเรื่อยๆตั้งแต่ BTS เลยแต่ว่าเหมือนกับยังไม่ค่อยเสร็จอะไรเงี้ย
ๆใช่ ยังไม่เสร็จอืม
เออแต่ว่าตอนนี้ก็เดินทางด้วย bts ได้เดินมา bts ปากน้ำแล้วก็
ใช่เดินมาก็ ไม่ไกลนะก็ประมาณ
มัน ไม่ไกลมากเออ
500 เมตรนิดหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะแดดร้อนนิดนึงหรือไม่ก็
อืม อาจจะเยอะหน่อยร้อนอ่ะ <laughs> โอ้เนี่ย
เออ <laughs> เออหรือไม่จริงๆก็ขับรถมาก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดคนที่อยู่แถวๆเนี้ยก็คือขับรถตามแนวBTS มาได้เลยเพราะว่า ตรงนี้ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักอืมก็ติดกันเลยแหละเออที่นี่ก็ถือเป็นอีกที่หนึ่งที่จริงๆก็คนก็ยังไม่รู้จักกันมากนักว่าในนี้มีอะไรมาแล้วทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออก็จริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่อาจจะมีแต่เด็กๆมาอะไรเงี้ยอยากให้วัยรุ่นเข้ามาจูจีมาเที่ยวแบบคู่รักมันก็ได้
รอบอ่ะ
วันหนึ่งมีทั้งหมด 16 รอบต่อวันค่ะ
อ๋อมี16รอบต่อวัน ก็คือเลือกได้เลยจริงๆก็คือลง อันนี้ก็ได้อะไร บ่ายโมงไหม เนาะ
ได้บ่ายโมงก็ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวลงชื่อหนึ่งท่านจำนวน
สองคน มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ตอนนี้เข้าชมฟรีหมดเลย
อ๋อฟรีถึง วัน
ยังไม่มีกำหนด
ไม่มีกำหนดอืม ข้างในนี่ถ่ายรูปได้ไหมคะ
สามารถถ่ายรูปได้ค่ะ
<laughs> วิดีโอได้ไหมคะ
จริงๆ สามารถถ่ายวิดีโอได้ค่ะ แต่แค่งดบันทึกเสียงคำบรรยายของเจ้าหน้าที่แล้วก็งดไลฟ์สดแค่นั้นเองค่ะ
อ๋องดไลฟ์สดโอเคเสียงของเจ้าหน้าที่โอเคค่ะ
อันนี้เป็นบัตรเข้าชมสำหรับสองท่านค่ะ เดี๋ยวรบกวนกลับมาก่อนเวลาสัก5 นาทีมารอด้านหน้านะคะ
ได้ค่ะ มาไปคุยกับพี่เขามาพี่เขาก็บอกว่าจริงๆทุกวันเสาร์ตอนเที่ยงอ่ะมันจะมีรอบภาษาอังกฤษด้วยก็คือเหมือนกับว่าเด็กหรือว่าลูกหลานใครที่เรียนนานาชาติอะไรเงี้ยก็จะแบบมาเข้ารอบนี้ได้แต่ว่าต้องจองแล้วก็มีแค่วันเสาร์ตอนเที่ยงเท่านั้น อืมใช่ ซึ่งเราไม่เข้าอยู่แล้วเรามีเพราะเราฟังไม่ออก <laughs> เราก็คือมารอบไทยอันนี้ก็คือเผื่อแบบเรียนอินเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเออเที่ยงวันเสาร์เท่านั้นต้องจอง
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราเดินทางได้เลยค่ะ
มาเลยจ้า เรือนำเที่ยวกำลังจะออกแล้ว ท่านใดมีตั๋วโดยสารรีบก้าวขึ้นมา ระวังตกน้ำตกท่ากันด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรได้
และป้อมพระจุลจอมเกล้านี่แหละ ที่ทำหน้าที่เป็นปราการอย่างสุดกำลัง แต่ก็ยังไม่อาจต้านทานกำลังของฝรั่งเศส พวกเราลองลงไปสำรวจกันดีไหมครับ เอาล่ะ เรือจอดเข้าท่าแล้ว ไปกันเลย
จุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ของเมืองปากน้ำแห่งนี้ ถือกำเนิดขึ้นจากเมืองท่าปากน้ำที่ชื่อว่าพระนคร เมื่ออิทธิพลของฝรั่งเศสได้เข้ามาแทนที่ในช่วงปลายรัชกาล สมเด็จพระนารายณ์
ก็คือว่าอันเนี้ยเราก็คือเข้ามาในโซนที่เป็นชั้น1ถึงชั้น3ใช่ปะซึ่งมันก็จะเป็น6โซนเนาะจากโซนแรกเมื่อกี้เหมือนเป็นการ story แบบนั่งเรือมาก่อนเหมือนเราอะเข้าไปในเรือเรือมันก็จะ feel เหมือนเราไป Universal Studio อะแล้วก็เหมือนไปเล่นแบบ Transformer อะไรเงี้ยเหมือนนั่งในเรือแล้วก็จะมีภาพ 3D มาเล่าเล่าเล่าแล้วก็อันเนี้ยคือ stop 1เนาะตั้งแต่2 3ไปอะก็จะเหมือนเป็นจุดแวะพักอะอย่างเช่นเรือเล่าว่าแบบเออมาจากนู่นนี่นั่นแล้วก็จะแบบโซน2ก็จะมาเหมือนกับว่าเป็น จุด stop ของที่แบบเรือจอดเป็นแบบที่ส่งสินค้าเรือสำเภาอะไรเงี้ยก็จะเป็น story ที่ผูกต่อต่อต่อกันมาเรื่อยๆเป็น6โซนก็เล่าเล่าเล่ามาเรื่อยๆอันนี้ก็จะแวะชมไปเรื่อยๆจากนั่งเรือโซน1ก็จะเป็นแบบจุดแวะพักโซน2โซน3โซน4ต่อไป หูแบบมันคือพอเข้ามาห้องเนี้ยโซน3อ่ะคือเหมือนกับเป็นการจำลองชีวิตคนเมืองที่เขาอยู่กันที่เนี่ยตอนเมื่อก่อนอ่ะแล้วเขาจัดเป็นแบบ เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวขึ้นภาพเป็นแบบคือดีอ่ะเหมือนกับ ไม่กงแกงจริงๆอ่ะคือ เอาข้าวท่าเป๊ะมาก <laughs> ยาอ้วนท่าให้กินอ่ะ
What's the update? คืออย่างนี้ครับท่าน ทางฝรั่งเศสใกล้เข้ามาแล้ว พวกเราต้องเตรียมกำลังพลและเอา
ปิงปอง เหมือนเขาเล่าว่ามันโชว์การสูญเสียดินแดนของประเทศอะไรทุกอย่างก็ไม่ค่อยรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของบ้านเราเท่าไหร่แต่ว่าว้าวในความแบบ เอามาจัดเอามาแสดงอะไรเงี้ย get ปะ ดูดิแม่งกดแล้วมีสีด้วยติ้งตุ้ง ติ้งตุ้งก็คือเหมือนตรงเนี้ยเสียไปหมดแล้วให้กับประเทศอื่นอะไรประมาณนั้น เออเพราะว่าไทยมันแค่นี้ใช่ปะล่ะ ชอบอะ ติ้งตอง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  เหมือนกับว่าเสียให้ฝรั่งเศสอะไรประมาณนั้นนะคะ เฮ้ย อันนี้เหมือนเขาจำลองเป็นสถานีรถไฟเมื่อก่อนอะ ดูดิ <laughs> ปากน้ำ station ค่ะ <laughs> เฮ้ยแต่มันก็ทำเก๋นะเฮ้ยเว็บดูความ detail ดิ มีความแบบ ไปนั่นไปนี่กี่นาที ก็คือ ความสมจริงขายขนมจากด้วยค่ะ มีรถไฟจริงๆด้วยจ้า ขึ้นได้ปะ นี่นะคะ เมืองสมุทรปราการปากน้ำก็คือเมือง หน้าด่านสีเขียว แล้วเขาก็นี่เลย สวยแบบปลาสลิดก็คือสวยตอนไม่มีหัว <laughs> อะไรของกู อุ้ยเอ้ยอันนี้สวยอ่ะ
เราอยู่ตรงไหนอะ เราอยู่ตรงไหนอะ
เราอยู่ตรง ไม่รู้ว่ะ
ดูแผนที่ก่อน ใหญ่นะ
นี่หรือเปล่า มีบ้าน ไม่รู้มั่วชิบหาย นี่ก็คือต้นโพทะเลนะคะ เป็นต้นประจำจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเมืองสมุทรปราการเนี่ยแบ่งการท่องเที่ยวเป็น3อย่าง ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เชิงนิเวศ แล้วก็เชิงสันทนาการนะคะ พอเข้ามาห้องนี้มันเหมือนจำลองอุตสาหกรรมที่สมุทรปราการ ก็คือแบบเหมือนเขาก็จำลองขึ้นมาทุกอย่างเลยอะเบฟมีแบบ อันนี้เหมือนเป็นดั้งเดิมแบบต้นตอนแรก อ๋อ เป็นพวกน้ำปลาห้องเย็น อันนี้คือแปรรูปอาหาร อันนี้ปัจจุบัน คือเหมือนอันเนี้ยมันดึงออกมาแล้วก็ใส่ไปทีละอันแล้วก็เหมือนกับรับชมว่าแบบ samut prakan อะเป็นยังไงบ้างเนี่ยมันก็จะแบบค่อยๆมา อ๋อก็คือถ้าใส่หมดก็คือจะขึ้นเป็นแบบ มิติสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆคือเหมือนกับพอเรามาฟังยกโทรศัพท์อะเหมือนพูดกับเขาอะ ได้ยินเสียงเขาอะ
พูดไงบ้าง
เขาก็อธิบายอะไรอย่างเงี้ยแหละ
พวกเราคือ leader of SME
เออเหมือนกับก็อธิบายแบบ อารมณ์เหมือนเรายกหูเขาก็จะเล่าเป็นประวัติของอุตสาหกรรมของเขามาให้ฟังอะไรเงี้ย โอ้โห ไอ้ ดูดิเอากล้องส่อง เหมือนกับตรงเนี้ยเป็นโซนในอนาคตแล้วว่า samut prakan ปากน้ำอ่ะจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เหมือนเขาสร้างโมเดลจำลองเอาไว้อ่ะ เฮ้ยคือเอาจริงป้าดูจากข้างนอกหรือว่าตามข่าวอ่ะไม่คิดว่าข้างในจะแบบ มีความแบบ ขนาดนี้อะ
แม้ในภาคอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์จะพัฒนาไปก้าวไกลเพียงใด
คือเหมือนกับว่าตอนเนี้ยมันมาเป็นเมืองจำลองในอนาคตของ samut prakan ใช่ปะแล้วเหมือนเขาก็แบบทำเป็นสกายวอล์กขึ้นมาจำลองแล้วข้างใต้อะก็เป็นเมืองใหม่อะแล้วก็แบบมีแสงไล่ไปเรื่อยๆว่าแบบว่าแนะนำว่าแต่ละที่อะคืออะไร
แต่ samut prakan ก็ไม่ทิ้งความเป็นพื้นที่สีเขียวเอาไว้เบื้องหลัง ยังมุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นเมืองต้นแบบของอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ
ใช่ใช่
เออ นั่นแหละ เหมือนกับเอามา recap ก่อนเมื่อกี้คือที่เราไปมาทั้งหมดอ่ะ เราเที่ยวนิทรรศการอะไรเสร็จหมดแล้ว คือตอนนี้เราอยู่ชั้น 23 ซึ่งชั้นเนี้ยเป็นจุดชมวิว 360 องศา ก็คือพาโนรามาเนาะ ยิงวิวอ่ะแม่งสวยมาก เหมือนไอเนี่ยตอนดูโคนันอ่ะ เคยดู The Movie ปะ <laughs> ที่แบบร้านแล้วก็จะมีระเบิดตุ้ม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 อย่างเงี้ย feel แบบเป็นกระจกรอบๆเนาะ สุดท้ายแล้วมา recap ก่อน ก็คือถ้าเกิดมาที่เนี่ยชั้น 1 ถึงชั้น 3อ่ะจะเป็นเหมือนกับเป็นนิทรรศการเนาะซึ่งอันเนี้ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า ก็คือเหมือนเขาจะพาชมบูธไปเรื่อยๆ 6 โซน ก็จะเล่าเรื่องเนาะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็แผนของอนาคตของสมุทรปราการว่าจะเป็นยังไงทั้งแบบเส้นทางขนส่งคมนาคม รถไฟฟ้าสายใหม่ สนามบินสุวรรณภูมิอะไรเงี้ยคือมาหมดกว่าตั้งแต่ต้นจนแบบอนาคตเลย แล้วก็ขึ้นมาชั้น 23 ก็จะเป็นแบบวิวแบบนี้เลย สวยมาก